ก่อนที่จะพบคุณหมอตรวจเยอะเลยค่ะ
ที่นี่ตรวจละเอียดมากเลยค่ะมีตั้งแต่ขั้นตอนของการซักประวัตินะคะ การตรวจเลือดรวมการวัดความดัน แล้วก็การวัดมวลไขมันในร่างกาย ตรวจละเอียดมากๆเลยค่ะ
วิเคราะห์อย่างละเอียดเลยค่ะว่าสัดส่วนควรจะปรับตรงไหนควรจะทำอะไรยังไง
นอกจากที่เรามาถามเรื่องเหนียงอะค่ะ คุณหมอเขาจะแนะนำหมดเลยว่าเรามีน้ำหนักเกินไขมันเกินตรงไหนบ้าง ให้เรารู้เลยว่าตรงไหนน่ากังวลนอกเหนือจากเหนียงเนี้ยค่ะ
ตรวจละเอียดมากแนะนำถึงแบบไขมันที่มัน ไม่ดีต่อเรา ถ้าทำไปแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออก็ดีนะอยากรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ได้หน้าท้องที่แบนราบสวยงาม
คุณหมอที่นี่นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ ให้คำแนะนำได้หลายทางเลือกมากเลยว่าเราต้องการแบบวิธีไหน รวมถึงการบอกข้อดีข้อเสียแต่ละวิธีด้วยค่ะ
พยาบาลเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณหมอดูแลดีมากกว่าที่คิดเยอะมาก
KMB Hospital
หมอลูกหนูเลยค่ะอันดับหนึ่งเลยค่ะ